อ่ะ นะ <coughs> ความคิดนี่แหละทำร้ายเรา ไม่มีสิ่งอื่นหรอก นะ มารภายนอกอะทำอะไรเราไม่ได้หรอกมีแต่มารภายในนี่แหละ ฮะ จำไว้ ฮะ นั่งอยู่คนเดียวมันก็หลอกลวงเราได้ความคิด ฮะ จำไว้ กัมมูนาวัตติโลโกคำพูดของพระพุทธเจ้าย่อมเป็นเอกตาเป็นหนึ่งไม่มีสองย่อมเป็นสัจธรรม พระธรรมที่ท่านตรัสไว้ดีแล้วตรงแล้ว ฮะ จำไว้ เราอย่าไปเชื่อง่ายอย่าไปหูเบาอย่าไปใจเบา ฮะ เห็นพระมาบวชนะนะใส่ผ้าเหลืองเข้ามามานั่งเทศก็จะเชื่อไปหมดอ่ะ ฮะ หัวร้อนๆใส่ผ้าเหลืองเนี่ยบางทีก็หล่อเก่งนะ สำคัญมากเลยนะ ทำไมชาวพุทธเราหูเบาใจเบาไปเชื่อคนง่ายอย่างนี้ ใจไม่หนักเลย นะ นะ เป็นบ้าหอบฟางอยู่ทุกวันนี้ ฮะ หอบไปหอบมาข้าวไม่มีสักเม็ดวิ่งโน่นวิ่งนี่อยู่เห็นไหม ทำไมไม่ฝึกตนเองล่ะพระพุทธเจ้าน่ะ พระพุทธเจ้าก็สอนอานาปานสติเห็นไหม กรรมฐานสี่สิบห้าสิบที่ไหนอ่ะท่านไม่เคยพูดหรอก ฮะ ท่านพูดว่าตถาคตตรัสรู้เลยอานาปานสติ วิหารธรรมที่พระพุทธเจ้าอยู่นะคืออะไรอะตถาคตอยู่ด้วยวิหารธรรมก็คืออานาปานสติวิหาระวิหารหมายถึงที่อยู่ ของพระอริยเจ้า ฮะใครจะสอนยังไงก็สอนไปเถอะ ฮะ สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่สอนเนี่ยพระธรรมมันเสียเวลา นะ เนี่ยนั่งดูลมเนี่ย ฮะ ลมเข้าก็รู้เนี่ย ลมยาวลมสั้นเนี่ยเห็นไหม ฝึกหัดสิฮะ เดี๋ยวก็ความคิด มันเราไปกินหมดแหละถ้าไม่อยู่ในลม ฮะ ถ้ากลับมาอยู่ในลมความคิดมันก็หายไปผุดขึ้นก็หายไปเกิดดับเกิดดับเห็นไหม ถ้าเราหนีออกจากลมเมื่อไหร่เราก็ไปอยู่ในโลกแห่งความคิดเห็นไหม ถ้าเราอยู่ในลมเนี่ยมันคิดเนี่ยมันก็ผุดขึ้นผุดขึ้นเนี่ย ความคิดมันไม่ใช่ทุกข์นะแต่มันเป็นเหตุของทุกข์ มันเป็นเหตุของการเกิด นะ ความคิดปรุงแต่งเนี่ย นะเกิดที่นี่นะจิตนี่เกิด นะ มันภพชาติเนี่ยมันวันหนึ่งเนี่ยมันกี่ภพกี่ชาติล่ะดูสิ แต่ละวันน่ะ ถ้ามันทุกข์น่ะมันก็เอาแล้วนั่นเห็นไหม เป็นนรกแล้วน่ะ นะเกิดอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่มันเพลิดเพลินสุขนั่นนั่นนั่นน่ะเป็น สวรรค์แล้วน่ะเป็นสุขแล้ว เห็นไหม เห็นไหมภพชาติมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าโมโหมันก็เป็นยักษ์เป็นมารแล้วน่ะ เห็นไหมเห็นมันเกิดไหมมันก็เป็นแค่อารมณ์อะนะ เพราะเราไม่มีสติไงสติเรามีแต่กำลังมันไม่มีกำลังของสติไม่มี นะ มันเลยไม่มีปัญญา นะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะถ้าด้วยการฝึกเท่านั้นด้วยการปฏิบัติเท่านั้น นะ ไม่ใช่อยู่ดีๆโอ้ย นะ เวลาจะตายค่อยไปฟังธรรมเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ขึ้นสวรรค์ว่างั้นโอ้โห งั้นก็คนก็ไม่ต้องไปปฏิบัติหรอก จริงไหม ไม่ต้องไปทำอะไรเลยรอตายแล้วก็ให้ลูกไปเปิด เทศให้ฟังอ่ะ ฮะ คนไม่เคยฝึกเคยหัดมันจะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ จำไว้
มีคำถามค่ะ
ฮะมีมา ก็ให้ถามมั่งนี่แหละ มันถึงเรียกสนทนาธรรม <laughs> นี่ให้กูพูดอยู่คนเดียว
เวลาเรานั่งดูลมเกิดรู้ทุกข์ภายในเห็นทุกข์ต่างๆตามความเป็นจริง ขนาดออกจากดูลมแล้วยังรู้สึกทุกข์เบื่อหน่ายในทุกข์ เป็นหลายวัน อยากถามหลวงตาว่ามันเป็นภาวะอะไรในการทำอานาปานสติ
มันก็ทุกข์สิ ทุกข์นั่นแหละคือธรรม นะ จำไว้นะดูอานาปานสติไม่ได้สุขสบายอย่างที่ว่าหรอกว่าพุทธปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่มีหรอกมีแต่ทุกข์ ลมเข้าก็ทุกข์ลมออกก็ทุกข์ลมสั้นก็ทุกข์ลมยาวก็ทุกข์ นะ จำไว้บางทีไม่ใช่เบื่อหน่ายเฉยๆนะดูลมเนี่ย ฮะ ทุกข์ถ้ามันร้อนก็ร้อนมากภายในเนี่ย เวลาหนาวก็หนาวจริงๆอ่ะ ฮะ เวลาเนี่ยบางทีมันแน่นในหัวใจเนี่ยแน่นในหน้าอกแน่นในกายเนี่ย นะ เหมือนหายใจไม่ออกเนี่ยท่อนกระแท่น ฮะ บางทีมาจุกที่ลำคอเนี่ยดูลมเนี่ย ทุกข์ นะเกิดสภาวะต่างๆนานาเยอะแยะมาก นี่เขาเรียกสภาวะธรรมของจริงทุกข์ของจริง นะ นะ พูดถึงเรื่องธรรมะมันต้องพูดถึงเรื่องทุกข์ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่มีสุขหรอก ทุกข์ที่ทนได้ยากก็คือการขัดจิตขัดใจตัวเองนี่แหละ ถ้าถึงต้องใช้ขันติใช้ความอดทนอินทรีย์ศรัทธาต้องพร้อมที่จะตายอ่ะ ฮะ ฮะ หลวงตาเนี่ยไม่ได้สุขสบายนะ ปฏิบัติธรรมเนี่ย นะ อดข้าวเนี่ยโอ้โหสองสามวันมาฉันหนหนึ่งฮะ อยู่คนเดียวนะอยู่บนเขาน่ะ ฮะ บวชใหม่ๆอ่ะ ฮะ มันก็เหมือนเราพวกเราทุกคนนี่แหละ หลวงตาก็เป็นคนเหมือนกันน่ะเห็นไหม นั่งอยู่บนเขาแล้วทั้งกลัวผีทั้งหิวข้าวทั้งคิดถึงเมีย ฮะ สารพัดแหละ ที่จิตใจมันจะคิดไปอ่ะ เราถึงเห็นโทษของความคิดไง ฟุ้งซ่านโอ้ยร้องห่มร้องไห้ทุกข์ทรมานมาก เราขัดต่อสู้กับตัวเองไง ฮะ หลวงตาเนี่ยเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะ หลวงตาถึงพูดเลยอ่ะกูไม่เป็นรองใครหรอกเรื่องความเพียรน่ะ ฮะ กูเนี่ย ถวายชีวิตเลย ฮะ ตายเลยเอาตายเลย ตายจริงๆเลยหลวงตาเนี่ยทิ้งเลยทิ้งชีวิตเลย แม่นบ่ไม่ใช่พูด ทิ้งบ่ นะ ถ้าไม่ทิ้งมันเนี่ยนะ จำไว้พระอรหันต์ทำไมถึงไม่ตายเมื่อเช้ายายศรี ที่หลวงตาพูดรู้ไหมทำไมพระอรหันต์ถึงไม่ตาย ฮะ มันจะตายยังไงพระอรหันต์ถ้าไม่มีชีวิต ที่ยึดมั่นถือมั่นก็คือชีวิตคือตัวกูของกูนี่แหละ คือนี่แหละชีวิตนี่แหละชีวิตนี่คือเวลาพระอริยเจ้าทั้งหลายพระอรหันต์เนี่ย นะจำไว้นะท่านไม่มีเวลาไม่มีชีวิต เวลาทำอะไรท่านไม่ได้ พระพุทธเจ้ายังเขาพวกเรายังตรัสไว้เลยเวลากลืนกินสรรพสัตว์ ท่านถึงไม่มีอนาคตไง สิ้นหวัง นะ หมดหวัง ปฏิบัติธรรมไม่ไม่ได้อะไรนะ ปฏิบัติธรรมจะไม่มีอะไรนะออกจากการมีการเป็น มันจะเรียกว่าสุญญตาเรียกว่าอนัตตาได้ไง ฮะ จำไว้ ที่เหลืออยู่นี่ก็เป็นแค่ขันธ์น่ะ นะ อ่าพระอริยเจ้าไม่ใช่ว่านั่นเนี่ยที่อยู่เนี่ยถ้ามีชีวิตอยู่เนี่ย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 ภาษาคนเขาเรียกชีวิตเนี่ยยังไม่ตายอ่ะขันธ์ห้ายังไม่แตก ท่านก็ต้องรับวิบากขันธ์อยู่เหมือนกันเดิมอ่ะ แต่ท่านไม่มีจิตมีใจมีอะไรแล้ว ไม่คล่องแล้ว นะ จำไว้ ท่านไม่ได้ไปดับกิเลสนะ ท่านดับรังของกิเลส <laughs> คือตัวกูของกูนี่ <laughs> ถ้าไปดับกิเลสโอ้ยพระพุทธเจ้าดับกิเลสแล้วพระอรหันต์ดับกิเลสมันก็ไม่มีกิเลสสิ <laughs> ฮะพวกเราก็สบายสิ ท่านดับตัวเอง นะ เนี่ยดับตัวเองเนี่ยดับตัวกูเนี่ยดับชีวิต ทิ้งชีวิตเนี่ยตายก่อนตายเนี่ย ฮะโอ้โหนะทิ้งไปนี่ดับพังทลายลงหมดอะ ฮะ ทำไว้ ไม่เหลือละ นะ ทิ้งไปเลยทิ้งลมก็ทิ้งอะดับไปเลย ตายเป็นตายอะ ตายซะตายวินาทีนี้ก็ตายพรุ่งนี้ก็ตายเหมือนกันแหละนะเอาอย่างเงี้ยนะ เราจะไม่ขอเกิดแม้แต่วินาทีนึงอย่างเงี้ย นะ ก็ซัดกันอย่างนี้นะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ จริงไหม แค่คำพูดนิดหน่อยก็จะเป็นจะตายแล้วทุกคนเนี่ย นักปฏิบัติมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็ยังมาตามใจกิเลสนะมาตามใจตัวเองอะนะ มาขัดใจตัวเองนะ ขัดใจจนไม่มีใจอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม มีใครถามอีกไหมเนี่ย มึงก็อ่านมาเร็วๆหน่อย <laughs> กูอยากตอบ <laughs> ฮะมีคนดูไหมเนี่ย ฮะ มีกี่คน <laughs> ไม่ใช่ยี่สิบหกคนนะ <laughs> นะ อาจารย์มาตอนนี้นะประเทศไทยเราเนี่ยนะก็เป็น อะไรล่ะเป็นกรรมอย่างหนึ่ง นะ กรรมอย่างหนึ่ง ฮะ มันก็ดีเหมือนกันนะนะมันได้เตือนพวกเราว่าให้ให้อย่าประมาทในชีวิต นะ ฮะเนี่ยตอนเนี้ย นะ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมีสมัยพุทธกาลสมัยไหนมันก็มีเราโรคห่าเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกโรคห่า นะสมัยก่อนทำไมมันไม่แพร่ไปบ้านหมู่บ้านอื่นไม่ไปแพร่ไปเมืองอื่นเพราะมันไม่มีรถมันไปหากันไม่ได้ ถ้าตายก็เป็นบ้านร้างไปเลยเมืองร้างไปเลยไง เกิดโรคห่าเดี๋ยวนี้โอ้โห มนุษย์นี่แหละเป็นตัวนำเชื้ออย่างดีเลยเห็นไหม โอ้โหมันนั่งรถนั่งเครื่องบินไปหากัน <laughs> เห็นไหม ฮะ จำไว้พาหะนำเชื้อที่ดีคือมนุษย์นี่แหละ ควบคุมยากด้วย นะ เพราะบางคนก็ไม่รู้ไม่เห็นแก่ตัวไปกินเหล้าไปเที่ยวไม่รู้ไม่สนใจอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนั้นแหละ กูว่าพวกนี้ไม่ต้องให้เป็นโควิดเอาปืนยิงมันเลย <laughs> ทุกวันนี้คนมันเห็นแก่ตัวนะ นะ นะเพราะคนขาดศีลขาดธรรมเนี่ย นะ
กำหนดลมแล้วแน่นหน้าอกแบบทรมานมากครับ
โอ้ใช่ใช่มันจะทรมานมาก
คลายกำหนดออกหน้าอกก็โล่งขึ้นเป็นเพราะอะไรครับ
อ่าเป็นเพราะเราคิดว่าเราออก <laughs> ที่จริงนี่นะมันไม่ใช่แน่นไอ้ที่จะหายใจไม่ได้ มันจะกลัว พอหายใจกระท่อนกระแท่นมันจะแน่นมากนะ การดูลมเนี่ยยิ่งลมจะหมดนะ จำไว้ ลมเนี่ยหายใจสั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้าเนี่ยเหมือนจะลมจะหายไปแล้วแต่ว่ามันจะมีลมอยู่ข้างในเนี่ยแวบแวบแวบนิด แค่มีความรู้สึกว่ามีอยู่ในท้องหรืออยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่งแวบแวบแวบ และตัวนี้จะแข็งแน่น นะ หัวตึงเป๊ะตัวตึงเป๊ะเลยแหละ ฮะ เราก็นั่งปล่อยมันดูมันอยู่เงี้ยจนลมนี่มันหายไป จนไม่มีลมเลยก็นั่งมีแต่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเฉย อยู่เงี้ย ฮะ ลมไม่มีก็อย่าไปหามันนะ แค่มีความรู้สึกตัวดูรู้อยู่อย่างเงี้ยฮะลมหายก็รู้แต่มันถ้ามีลมอยู่ก็รู้ไปอย่างเงี้ย ฮะ จะไปหาเหตุ ไปหาเหตุค้นหาลมมันก็จะเอาแล้วกลัวแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วความคิดแล้วเนี่ย เริ่มมาแทรกแล้วไอ้ตัวเนี้ย
ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ทำไมอยู่อยู่ในโลกในสังคมไม่เหมือนแต่ก่อนครับ
มันจะไม่เหมือนยังไงแล้วเขาก็หาว่าบ้าเราไม่เหมือนเขาอะ ฮะ ไม่เหมือนชาวโลกเขาหรอก จำไว้ ปฏิบัติธรรมเข้าไปถึงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยจะพูดกับกันไม่รู้เรื่องเลยแหละ ฮะ มันอยู่คนละภพแล้ว ฮะ เราก็เป็นบ้าในสายตาของเขาอะ ฮะเพราะเราไม่เหมือนเขาจะว่าเขาก็ไม่ได้ นะเราก็ต้องหาอยู่ที่ของเราสิ เขาไปอยู่ในป่าในเขาลองอยู่กับเขาทำไม ฮะ กูไม่เห็นไปว่าเขาเลยกูก็มาอยู่ของกูนะ ฮะ จริงไหม หลวงตานี่ไม่พูดมาหลายปีนะ ตอนเป็นเนี่ยไม่พูดเลย คือพูดแล้วก็ไม่รู้เรื่องหรอก เหมือนพูดเรื่องนกให้ปลาฟังนั่นแหละพูดเรื่องธรรมะ จำไว้
นั่งสมาธิเมื่อจิตสงบนิ่งเห็นลมเข้าออกสั้นรู้ยาวรู้อยากทราบว่าจุดนี้จะพัฒนา ต่ออย่างไรครับ เพื่อไปสู่การพิจารณากาย
โอ้ กายที่แท้จริงก็คือลมจะไปพิจารณาทำไมเห็นลมนี่แหละคือพิจารณากาย กายในกายก็คือลมนี่แหละ การพิจารณาที่แท้จริงคือสังเกตสิกขติรู้อยู่สังเกต สิกขตินี่หมายถึงสังเกตบ้านเฮาก็เอิ้นจอบเบิงซ่อมเบิงลมอยู่หันแล้ว มันสั่นมันเง่าก็หูมันหายก็หูนั่นแหละพิจารณามันเป็นนั่งคิด ถ้านั่งคิดนี่มันไปแล้วเป็นสังขารแล้วนั่นปรุงแต่งแล้ว ฮะ มันถึงไม่ไปถึงไหนมันหลงความคิดอยู่นะไปติดกับดักมาพิจารณาข้อทำทำอย่างนั้นหมายความว่าอย่างนั้นมันคิดนั่นน่ะ ฮะ ติดเข้าไปในกับดักของมันอ่ะ อย่างนั้นเราไม่มีทางแล้วนะการพิจารณาที่แท้จริงคือการรู้เห็นของความเป็นจริง ลมหายไปก็รู้เนี่ยกายอ่ะ กายที่ว่านี่กายในกายนี่กายหนึ่งคือธาตุสี่คือรูป อีกกายที่สองที่พระเจ้าหมายถึงนี่คือ ลม ลมหายใจนี่แหละคือกาย ถ้าเราบังคับลมหายใจได้คอนโทรลมหายใจเราก็บังคับกายหยาบได้ จำไว้ นั่นแหละคือการพิจารณาลมเนี่ยก็คือดูลมเนี่ยเห็นลมอย่างเงี้ยนี่แหละเขาเรียกเห็นกาย ลมนี่ถ้าดูไปมากๆนะถ้ามันเข้าละเอียดจุดสูงสุดนะ ลมนี่มันจะเป็นตัวเลยนะ หายใจออกเนี่ยเป็นควันเลยนะ จะบอกให้ เป็นควัน เนี่ยเข้าออกเนี่ยนะ ฮะเหมือนพ่อใหญ่ประดิษฐ์เนี่ยเห็นไหม ฮะ ถ้าเห็นถ้าเห็นกายเป็นเห็นลมหายใจเป็นควันเป็น ควันเหมือนควันบุหรี่หุ้มออกมาเข้าออกเนี่ยนะ หูที่จะดับ เนี่ยเขาเรียกจุดละเอียดเลยนะหูนี่ดับเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอกดับเลยเห็นแต่ลม ถ้าดูไปมากๆเนี่ยลมตัวเนี้ยนะแต่บางบางคนจะตกใจเพราะใหญ่ประดิษฐ์นี่ตกใจ แต่ถ้าเราดูลมเข้าไปมากๆเนี่ยจนลมเนี่ยเห็นลมเข้าไปข้างในเป็นควัน แล้วก็จะห่อหุ้มกายเราก็จะใสออกเหมือนวุ้น ลมเนี่ย กายเนื้อเราเนี่ยจะใส ออกเนี่ยอันนี้ดับหมดหูเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอกถ้าถ้าเข้าไปถึงจุดเนี้ย ละเอียดมากตัวเนี้ยอานาปานสติเนี่ย ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้เป็นพระธาตุได้เลยนะเนี่ย ถ้าฝึกเข้าไปตัวเนี้ย จำไว้ ถ้านั่งนั่งดูวันหนึ่งสองวันสามวันเจ็ดวันนั่งเป็นกี่วันก็ได้ถ้าเข้าไปถึงตัวนี้ถ้ามันหุ้มกายแล้วลมเนี่ยถ้าเห็นหรอกผ่องใสขึ้นมา เหมือนแก้วเนี่ยเปลี่ยนสีได้ ถ้าเปลี่ยนสีเป็นสีไหนอ่ะกระดูกก็จะเป็นสีนั่นแหละเป็นพระธาตุอ่ะ ฮะ จำไว้ เนี่ย อานาปานสติเนี่ยมีความอัศจรรย์มากนั่นจะเรียกว่าลมหายใจคลายทุกข์ ฮะจำไว้ โอ้ยอัศจรรย์มาก
เวลาทำความผิดแล้วเป็นทุกข์มากเป็นเพราะอะไร
โอ้ยทุกกว่าปกติหลายร้อยเท่ามึงอะ ผิดนิดเดียวก็เหมือน เพิ่มขึ้นมาเราจะเห็นโทษของอารมณ์เห็นโทษของกรรมตัวเนี้ย จำไว้ หนักมากใจตุ๊บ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 เลยล่ะ ถ้าพูดอย่างนี้กูรู้เลยเนี่ยใจเนี่ยเต้นตุ๊บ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 ขาอ่อนเลยแหละ <laughs> ร้อนรุ่มเลย นะ นิดนิดหน่อยไม่ได้กระทบไม่ได้ มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมในหลายร้อยเท่ามันถึงไม่อยากเขาอยู่ใกล้คนไง ถึงได้หนีไปอยู่ป่าคนเดียว ตอนนั้นรับอารมณ์คนอื่นได้แทบหมดเลย นะ เหมือนอะไรมาเสียดมาแทงเลยทิ่มตำโอ้โหนะ พูดมานานยังเนี่ย
สามสิบ
ฮะ
สามสิบหก
โอ้ยสามสิบหกนาทีก็มากแล้วนะ นะ อืม เนี่ยก็ใกล้เข้าพรรษาแล้ว นะ พวกเราก็ปิดวัดนะล็อกดาวน์วัด <laughs> ฮะ เรามาได้สี่ห้าวันเนี่ยเนาะล็อกดาวน์วัดคือเราล็อกตัวเองอะ ฮะเพื่อเราก็ save คนของเราไง นะ save คนที่อยู่เนี่ยนะเราก็ต้องไม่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 นั่นนะ ก็ใครอยาก อ่าร่วมร่วมร่วมบริจาคทำบุญกับเราได้นะ นะใครอยากทำ นะค่ากับข้าวค่าอาหาร นะ ไม่ต้องห่วงเราเสียอ้วนอยู่เนี่ยเราอ้วน